ไม่เพียงเฉพาะทางเหนือนะคะที่เบตงนะคะบอกว่าตอนนี้ก็ประชาชนเนี่ยเริ่มที่จะทยอยซื้อเสื้อกันหนาวแล้วซื้อฝากพี่น้องที่อยู่แถวแถวโซนทางเหนือทางอีสานแล้วด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะคะวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ตลาดนัดบันนังซีแนค่ะก็บอกว่าพี่น้องชาวเบตงนะคะออกมาซื้อเสื้อกันหนาวฝากญาติพี่น้องรวมถึงซื้อใช้เองเพราะว่าตอนนี้เริ่มที่จะมีอากาศหนาวในตอนเช้าแล้วด้วยทำให้พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าตอนนี้ยิ้มแก้มปริไปตามๆกันเพราะว่ายอดขายแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีพอสมควรค่ะ ภายหลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ลักษณะอากาศทั่วไปของไทยนะคะว่าระหว่างวันที่ สามถึงสี่ พฤศจิกายนอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าค่ะอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งช่วง สี่ถึงห้า พฤศจิกายนนี้ก็ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเบตงแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะเริ่มที่จะออกมาหาซื้อเสื้อกันหนาวมือสองแล้วก็เสื้อแขนยาวมือสองค่ะมาสวมใส่เพื่อต้อนรับหน้าหนาวโดยประชาชนที่มีญาติพี่น้องอยู่ทางโซนภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะและก็นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปต่างประเทศค่ะต่างออกมาเลือกซื้อเสื้อกันหนาวมือสองที่ตลาดนัดบันนังซีแนกันอย่างคึกคักค่ะเหตุผลอะไรที่มาที่นี่เขาบอกว่าคุณภาพดีราคาถูกขณะที่บรรดาพ่อค้าแม่ขายในตลาดนัดดังกล่าวนะคะต่างพากันนำเสื้อกันหนาวออกมาจำหน่ายจนทำให้บรรยากาศการเลือกซื้อเสื้อกันหนาวมือสองเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาคึกคักมากค่ะ
ครับตามภาพที่เห็นนะครับก็มีเป็นร่มแล้วก็แขวนกันเต็มเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเสื้อกันหนาวที่มาจำหน่ายส่วนใหญ่เป็นเสื้อมือสองจากประเทศญี่ปุ่นเห็นไหมครับเราไม่ต้องไปถึงต่างประเทศเขาก็นำมาขายถึงบ้านเราจากเกาหลีปากีสถานแล้วก็สหรัฐอเมริกาสินค้าถูกส่งมาเป็นกระสอบขึ้นท่าเรือที่มาเลเซียแล้วก็เข้ามาทางใต้ของประเทศไทยสินค้ามือสองมีหลากหลายมากอย่างเช่นเสื้อผ้าเด็กผู้ใหญ่รองเท้าตุ๊กตากระเป๋าหมวกนะครับภายในกระสอบจะบรรจุประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม
อืม
ทำให้มีราคาไม่แพงแล้วก็มีราคาเริ่มต้นตัวละ ยี่สิบ ถึงตัวละ สองร้อย บาทด้านนายสุภกิจภัคพงษ์พันธ์นักวิชาการสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเบตงก็กล่าวว่าผู้ที่ซื้อเสื้อเหล่านี้ต้องใส่ใจเลือกเป็นพิเศษนะครับโดยต้องเลือกร้านที่สะอาดปลอดภัยไม่วางเสื้อผ้ากองไว้กับพื้นแล้วก็ที่สำคัญนะครับเมื่อซื้อไปแล้วก็ต้องควรทำความสะอาดให้ถูกวิธีเพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคนะครับโอ้เท่เลยตัวนี้นะฮะ